ฮีโร่ในนาทีสุดท้ายอันนี้พูดถึงทหารในยุคสามปอนะด้วยภาพลักษณ์ของคำว่าทหารเสือราชินีลุงตู่ก็เลยจึงโดดเด่นขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการส่งมอบระหว่างลุงกำนันไปสู่ลุงตู่ มันก็เลยเกิดลุงตู่เนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ใหม่ซึ่ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่มีอำนาจรัฐหรือว่ามีความเป็นรัฐในมือ ใช่ไหมเนี่ยมีภาพว่าใกล้ชิดกับสถาบันด้วยความเป็นทหารเสือราชินีสัญลักษณ์นี้ก็ถึงเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงคุณค่ามากส่วนสื่อจาก Blue Sky เนี่ยมันก็มีการแตกออกไปอีกเพราะว่า Blue Sky เนี่ยมันเป็นสื่อของพรรคประชาธิปัตย์แนวทางเขาอยู่กับพรรคการเมืองซะมากกว่าก็โอเคสนับสนุนลุงแต่มันก็จะมีพวกที่มันไปขึ้นเวทีกกปสอ่ะที่มันเป็นคนทำสื่อหลายคนอ่ะที่มันสะกดจิตตัวเองว่าเป็นคนดีอ่ะอย่างพี่ปองอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ปองในสมัยอยู่กับพันธมิตรเนี่ยพอพันธมิตรไปทะเลาะกับพรรคประชาธิปัตย์เรื่องข่าวพระวิหารเรื่อง เอ็ม โอ ยู พี่ปองแม่งชิ่งหนีเลยไปเลย อันนี้มาในส่วนของลุงกำนันแล้วมาส่วนของลุงตู่ต่อเนี่ยพี่ปองก็มาละมาแบ็คลุงตู่ละเนี่ยคือสื่อใช่ไหมสื่อฝั่งที่ไม่เอาทักษิณแต่พอมาอยู่กปสเรียกสื่อคนดีพี่ปองมาเสร็จพวกกนกธีระต้อยสนธิยานก็จะมาพวกนี้ก็จะมาร่วมมือกับนายฉายบุญนาค ที่ทำเนชั่นแล้วก็จะเห็นว่าไอ้คนพวกนี้มันก็รวมมาเป็นกลุ่มสื่อซึ่งเป็นสื่อช่องหลักก่อนที่ภายหลังมันก็จะไปในทางใครทางมันหรือว่าลุงตู่ก็ช่วย settle หาบ้านใหม่ให้สื่อมันก็เลยจะแตกมาเป็นพี่ปองก็ไปอยู่แนวหน้า พี่ต้อยออกจากเนชั่นก็ลุงตู่ก็เลยหาในทุนมาเปิดท็อปนิวส์ให้นี่ไงพอตอนหลังเขาเปลี่ยนรัฐบาลต้อยเขาก็ไปตั้งของเขาเองขึ้นมาเป็นก็ยังเป็นทีนิวส์เพราะต้อยก็คือทีนิวส์เก่าใช่ไหมพวกกนกอะไรเขาก็ยังอยู่ท็อปนิวส์อยู่เหมือนเดิมนี่ก็คือสื่อคนดีแล้วมีสื่อสื่อจากบลูสกายเห็นไหมมันแตกแขนงเป็นหลายอันละนี่ก็คือสื่อ ต่อมามันก็เลยเป็นพรรคไงพรรคคนดีตอนแรกตั้งพรรคลุงมันก็ยังมันก็ยังไม่ถึงกับดีหรอกเพราะว่าตอนนั้นก็เหมือนกับว่าลุงป้อมก็ต้องการเล่นการเมืองใช่ไหมก็เลยตั้งพรรคเป็นพลังประชารัฐแต่ลุงป้อมกับลุงตู่ทะเลาะกันแล้วลุงป้อมเนี่ยในภาพมันก็ยังไม่ยังไม่รู้สึกว่าดีสุดของคนดีอ่ะเพราะว่ามันก็มันก็มี question อะไรหลายอย่างอยู่อ่ะเขาก็เลยมีพรรคของลุงที่ออกมาเป็นรวมไทยสร้างชาติอย่างที่มึงเห็น เนี่ยพอสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกลุ่มของคนดีอย่างที่มึงเห็นอยู่ คราวนี้กลุ่มของคนดีเนี่ยหลายคนเนี่ยประชาชนเขาก็ไม่รู้จักหรอกหรือเขาก็ไม่ได้รักหรอกแต่พวกสื่อคนดีเนี่ยมันก็พยายามยัดเยียดมาให้คนแม่งรักด้วยอย่างกรณีล่าสุดอย่างเงี้ยในเรื่องชายแดนเนี่ยมึงก็เห็นก็จะพยายามเชียร์เครือข่ายลุงตู่อย่างเช่นบิ๊กเล็กเนี่ย บิ๊กเล็กที่ชอบเปิดด่านอ่ะวันนี้เราเห็นแล้วว่า สามปอเนี่ยไปเจรจาเขมรในเรื่องของการพัฒนาชายแดนแล้วแม่งเป็นจุดตรงกันข้ามกับคาสิโนทั้งหมดเลยแล้วโดยเฉพาะจันทบุรีตราดเนี่ยไอ้ทมอดาเนี่ยมันเป็นแหล่งยุทธศาสตร์ที่มันสำคัญนี่คือทำไมบิ๊กเล็กแม่งจะเปิดด่าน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 เพราะมันมีผลประโยชน์ร่วมกันหมดบิ๊กเล็กใครส่งมาก็คือลุงตู่ส่งมานั่นเองไม่งั้นมันจะมาได้ยังไงใช่ไหมลุงตู่ก็ไปดีลกับทักษิณอย่างที่มึงเห็น หรือว่าสื่อคนดีแรกก็จะเชียร์อีกคนนึงก็คือบิ๊กใหญ่แม่ทัพอมฤตนี่แหละแก้ตัวแทนอะไรกันให้หมดเลย สื่อคนดีจริงๆอ่ะไม่ได้เชียร์แม่ทัพกุ้งถ้าดูแบบในช่วงแรกๆเลยนะแล้วจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้เชียร์นะเพียงแต่ว่าบิ๊กเล็กบิ๊กใหญ่เด็กลุงเนี่ยแม่งเข็นไม่ขึ้นเพราะมันทำแต่เรื่องให้คนด่าคราวนี้พอมันเกิดตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้วลุงเนี่ยกลับไปเป็นองคมนตรี กระบวนการเหล่านี้มันควรจะจบถูกไหมเพราะว่า มันควรจะมีการส่งมอบไปให้กับพีรพันธ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่พีรพันธ์ไม่มีบารมีพอแล้วไอ้พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจริงๆมันก็คือ กลุ่มประชาธิปัตย์อีกกลุ่มหนึ่งนี่แหละกลุ่มเดิมกลุ่มเก่านี่แหละอีกแต่เป็นซับย่อยของอีกกลุ่มหนึ่งนี่แหละ มันก็มาวางไว้เป็นพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งอันนี้ก็เป็นขั้วของสุเทพเทือกสุบรรณทั้งหมดเลยจะเห็นเลยว่ามีในขิงมาอยู่เนี่ยลูกบุญธรรมในสุเทพเนี่ยมาอยู่เห็นไหมหรือไม่ก็อาจจะมีของเสหิที่เป็นคนสนิทลุงพวกอย่างเงี้ยมาอยู่ในธนกรในพวกที่มาห้อมล้อมทั้งหลายองครักษ์ลุงทั้งหลายเนี่ยมันก็มาอยู่ตรงนี้แต่ว่าพอพรรครวมไทยสร้างชาติมันไม่มีบารมีพอเขาก็เลยหวังฟลุกว่าเอาละถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเดี๋ยวก็จะให้ลุงเนี่ยกลับมาใช่ไหมแต่เผอิญมันไม่ได้เป็นไปตามเกมเพราะว่าพรรคก้าวไกลมันกลายเป็นตัวแปร ลุงมันก็เลยไม่ได้กลับไงแต่ลุงก็ยังคง ฝากอันนี้เฉพาะลุงนะลุงก็เลยยังฝากในส่วนของลุงเนี่ยให้มาอยู่กับภูมิใจไทยหรือว่าไปแทรกซึมตามที่ต่างๆแต่ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องผลประโยชน์เนี่ยยังไงบิ๊กเล็กก็ต้องมาอยู่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบกันว่าเนี่ยลุงเป็นองคมนตรีแล้วไม่ยุ่งการเมืองแล้วแม่งไม่จริงลุงก็ยังยุ่งการเมืองอยู่ยังฝากคนในเรื่องของการเมืองหรือว่าในเรื่องที่มันเกี่ยวกับกองทัพอยู่มันยังมีการต่อสู้ปะทะกันอยู่ฉะนั้นเอาเป็นว่า เขายังหวังเรื่องของลุงตู่อยู่เพราะสัญลักษณ์ใหม่ที่ลุงตู่พยายามผ่องถ่ายออกมามันไปไม่รอดเมื่อยังหวังในเรื่องของลุงอยู่ก็จึงต้องมีการกลับมาที่เคลมต่างๆให้ลุงใช่ไหมเช่นไทยรบกับเขมรก็เพราะว่าเนี่ยมีอาวุธที่ลุงสั่งซื้อไว้นะคือมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของทหารมันก็สั่งซื้อทุกรัฐบาลอยู่แล้วอ่ะถูกหรือเปล่าปกติเลยอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวหรือว่าการเคลมว่าเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าฝากแผ่นดินไว้กับลุงทรงมองการไกลซึ่งมึงพูดเองเขียนเองอ่ะมันไม่ควรจะมีตรงเนี้ยแต่มึงก็จะเห็นว่าในโซเชียลแม่งมีตลอดเวลาในเรื่องพวกนี้ใช่ไหม หรือพอมาแม่ทัพกุ้งเนี่ยได้รับรางวัลจากสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยเพจของพี่ต้อยเนี่ยก็มาเคลมบอกว่าเนี่ยแม่ทัพกุ้งเนี่ยได้รับรางวัลจากพระปกเกล้ารักษาธิปไตยตามรอยลุงซึ่งแม่งไม่ใช่ลุงแม่งจะเปิดด่านเนี่ยจากที่เราทำสกู๊ปกันมาเนี่ยแต่แม่ทัพกุ้งเนี่ยแม่งไม่สนแม่งผลักดันเขมรออกจากที่ลุงมันทำเอาไว้เนี่ยเห็นไหมมันก็เลยเห็นชัดเจนว่ามีการเคลมหรือว่าอย่างล่าสุดในกรณีทองอย่างเงี้ย ไอ้ทองแม่งไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของแบงค์ชาติแม่งซื้อเป็นเรื่องปกติเป็นนโยบายแบงค์ชาติซึ่งลุงนี่แม่งเสือกอะไรด้วยไม่ได้เลยอยู่แล้วเนี่ยคือมันเคลมทุกเรื่องเพราะมันยังมีผลทางด้านการเมืองตรงนี้อยู่ไงแล้วนี่ก็คือขบวนการคนดีหรือว่าขบวนการการเมืองฝั่งอนุรักษ์นิยมที่ยังไม่รู้จะชูใคร ลุงตู่จึงต้องเป็นสัญลักษณ์ไปก่อน
มันก็เหมือนแม่งสะกดจิต หมู่เหมือนกันนะว่ามันเป็นคนดี
สะกดจิตหมู่นะแล้วก็ได้ผลด้วยเพราะว่าในช่วง let's say ซะว่าสิบปีแบบเนี้ย คนมันก็ดูอ่ะไปเรื่อยๆอ่ะใช่ไหมแล้วก็ไอ้ขบวนการคนดีเนี่ยชอบโหนสถาบันก็จะมักอ้างว่าเนี่ยลุงเป็นองคมนตรีไม่ดีพอเนี่ยไม่ได้เป็นหรอกองคมนตรีถวายที่ปรึกษาจริงๆไปดูหน้าที่ดีๆสิก็ไปงานแทนแค่นั้นเองไปงานศพแทนไปมอบของแทนซึ่งองคมนตรีท่านอื่นเนี่ยสังเกตนะว่าทำไมองคมนตรีท่านอื่นไม่เห็นจะมีขบวนการของท่านเหล่านั้นบ้างไม่เห็นจะมีสื่อไม่เห็นจะมีพรรคการเมืองของท่านไม่เห็นจะมีมวลชนของท่านก็องคมนตรีท่านอื่นท่านไม่เล่นการเมืองแล้วแต่ลุงเนี่ยยังเล่นการเมืองอยู่กูกล้า